ใช้ของกระจัดกระจาย เพราะว่าพอมันอยู่ในซองแล้วมัน
ทำไมชุดบ้านจริงๆมัน
มันไม่ artist
เริ่ม
เนี่ยสีดำไหม
ลูกตาเหรออ๋อคือว่าวาดโครงโครงเหรอ
ผมซื้อสีน้ำตาล ได้หมดเลย
อุ้ยแม่ดูดวงอ่ะ
โอ้อันนี้คือไหลไหลที่จะว่าไหล
อุ้ยไม่กล้าว่าขอวาดสีอ่อนๆก่อน
อืม อ่ะ อันนี้ก็ด้วย
เอายัง
อันนี้
คือมันจะมันมันได้ไหมเนี่ย
ได
เราต้องเริ่มจากหัวก่อน
้
เอาขนาดหัวประมาณเท่านี้ โอ้โหเยอะเยอะไปปะเยอะปะ
วงเลยวงกลมเลย
หัวนี้มาถึงหัวนี้ได้ปะ
ได้ของพี่อันนี้มันของพี่มันเข้าคาผมอืม
แล้วจะวาดหัวยังไงหรือ
วาดไปเลย
อุ๊ย
วาดเถอะ
เดี๋ยวนะ คือหนูอะมองในมือถือไมกี้อะแล้ว
อืม
ไอ้ตาเนี้ยมันสะท้อนอยู่แล้วหนูตกใจ
อ๋อ จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยวาดอย่างนั้นเหรอ
ไม่ก็จะได้เป็นแบบไกด์ก่อนเผื่อเป็นคอเป็น
แล้วมันลบไม่ได้นะ
ก็สีอื่นทับไปสิตัวอะไรสิบนาทีใช่ไหมเขามีเวลาจำกัดด้วยนะ
ฮะ เราวาดถึงพรุ่งนี้ก็ได้ไม่มี
อ่า จริงเปล่าเอาแค่นี้ก็พอเอาเยอะอืม
ช่วยวาดหน้าที่มันเป็นหน้าเรียวๆด้วยค่ะ ดูด้วยหน้ามันเป็นรูปไข่
พี่กำลังเดี๋ยวมันก็มีหัวหัวผมผมมาปิด
คือวาดหัวกลมมาก
เห็นผมพี่ยังเห็นไหมพอมันมาปิดแล้วมันก็ดูกลายเป็นไข่เห็นไหมไข่เป็ดไข่ไก่อะไรก็ว่า
นี่ดูดูพี่วาดหน้าไมกี้เห็นไหม ดู โครงหน้าดูแบบ
เราอย่าให้มัน perfect เกินไปเพราะถ้าเกิดว่ามัน perfect เกินไปมันจะไม่สวย สิ่งที่มัน perfect คนไม่จ้องหรอก
นี่ต้องมาคู่กับฉัน โห แล้วชุดไมกี้ชุดสูทยากเลยอ่ะ
โอ้ยสูตรง่ายเถอะขอร้องดูชุดพี่
อืม ชุดเหมือน แม่ spoil ลูกสุดๆแม่ คุณใจยังไม่มา คุณใจกำลังจะตามมาทุกคน
นี่ละดูเศร้าๆนะแต่ว่า
ไม่เอาเศร้าได้ไหมอะ
โกรธนะ
เฮ้ย
โกรธโกรธอ่ายิ้มให้ยิ้มให้ยิ้มให้มียิ้มเหรอยิ้มมุมปาก
ไมกี้วาดแขนฝั่งนี้นะ
อ่าสวยเสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอขึ้นโครงผมตีกระบังคุณจัดก่อนนะคะ คุณจัดผมเป็นคลื่นเลยนะคะ เฮ้ยเห็นไหม ไม่เหมือนไมกี้เลย ใครอะ
อืม
ไมกี้คนนี้ใครอะ
นี่มันมิงร่างทรงนี่นะ
เกลียดละต้องวาดแว่นก่อนแว่น คิ้วคิ้วเอาละไมกี้เริ่มแปลกๆละ <laughs> เริ่มไม่ใช่หน้าไมกี้แล้วทำไมวาดรูปลูกกระตามันยากแบบนี้อะ <laughs> นี่ไก่
นี่ใครเหรอเออหน้าเหมือนคนนี้หรือเปล่า
พี่ นี่มันชาลีแชปปิงเนี่ย
หน้าเหมือนป้าแจ๋วหรือเปล่า ดูดีๆ
ป้าแจ๋วเหรอ
เพราะว่าเขาอยู่ตรงหน้าเธอไงเธออาจจะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนเลยอย่างไมกี้ช่วยแก้ให้หน่อยนะ
สู้ๆครับพี่
โอ้ยมันไม่ได้แล้วอะป้า ป้าช่วยหนูด้วย มันหัวโตตัวเล็กอะป้า
บ๊ายบาย
ป้าคือทิ้งเลยอะ
บ๊ายบายแล้ว
ทิ้งลูก
นี่เลยเหรออุ้ยนี่มัน
ไมกี้ช่วยวาดหน่อยอะ
จมูก
ลากไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาให้ไมกี้ไอ้นี่ไง
ดูมันว่าจมูกหนูดิ
อ๋อปากปากปาก
จมูกเราสวยและโดดเด่น
ผมไม่เอาจริงจังแล้ว
แล้วใครเขาจะอยากได้รูปนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวว่าสวยๆให้ว่าสวยๆให้อันนี้เป็นกรอบเป็นกรอบไปก่อน
ให้แฟนคลับนะว่า
นี่
วาดตัวคนไปเลยเดี๋ยววาดต้นไม้ข้างหลังให้
เพียนาโกงแล้วอะ
วาดต้นไม้ดีกว่าอีก นี่ สีเขียวมาละ วาดรูปคนให้ด้วยนะ
เฮ้ยสนุกแล้วสนุกแล้ว สนุกแล้วเติมลิปสนุกแล้วเติมลิปเติมลิปสติกให้พี่พี่
ไมกี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ มันจะกลับมาสวยได้เหรอ
ได้นี่แล้วทำให้มันสวยขึ้น
ไมกี้ แล้วจะมีคนอยากได้รูปเราไหมอะ
อ๋อพี่สีน้ำตาลใช่ไหม
อ๋อ ต้นไม้เขาต้องวาดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นี่พี่เริ่มสวยละมีนี้ด้วยนะมีหนวดแบบว่าร่องหมา smile line
มีหนวดทำไม
ไม่เป็นร่องแบบยิ้มร่องแก้มร่องแก้มเห็นไหมร่องแก้มเดี๋ยวผมเฉดให้เฉดหน้าให้เฉดหน้าเฉดหน้าเฉดแก้มให้แก้มตอบๆอ่า
ล่าสุดพี่ยะพี่ยะวาดต้นไม้ไปแล้วหนึ่ง
นี่ต้นวาดต้นไม้สวยกว่าอีกค่ะ
นี่
อยากให้รู้รักกันคนดีที่เธอ
สวยงามมาก
รักกันจะเธอไม่มี
มีใครจะแค่ต้องเรื่องเราสองคนบัชออนบัชออนก่อนนะ
เนี่ย รูปมันจะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้ามันไม่มี background ที่สวยงามขนาดนี้
แม่มาตรวจแม่มาตรวจ ต้นไม้สวยไหม
เห็นไหมต้นไม้เหมือนเห็นไหม ได้คะแนนแล้ว
เหมือนแค่ต้นไม้พี่ไม่ว่าเนี่ย
ก็ให้ไมกี้วาดไง
เอ้าให้ผมว่าตัวเองเหรอถ้าผมว่าตัวเองผมว่าให้เหมือนจริงเลยครับ
คือถ้าไมกี้วาดรูปตัวเองแล้วแบบดีอะ แปลว่าพี่เป็นคนทำเพราะพี่เป็นคนขึ้นโครงให้
เออ เราจะไม่รู้เรื่องนี้ไงคือแฟนคลับเขาก็จะนึกว่าพี่ยะวาด
เราอย่าวาด
เออพี่ยะวาดไมกี้
แล้วเขาก็จะคิดว่าอันเนี้ยไมกี้วาดพี่
นี่
ไมกี้แฟนคลับเขาจะอยากได้รูปเราเปล่า
ได้อยากได้เขาอยากได้อยู่แล้ว
มันเป็น abstract รูปมันเป็นภาพแบบ expressionism
เนอะโหดเกิน
ตลกมาก
โหดเกินโหดเกิน
อันนี้รูปนี้เราจะประมูลเริ่มต้นประมูลที่ศูนย์บาทนะคะ
มีคนซื้อเหรอ
มีเดี๋ยวเขาจะประมูลเพิ่มไปเรื่อยๆ
ไม่ศูนย์บาทคือไม่มีใครอยากได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวเขา
ก็เดี๋ยวถึงสิบบาทแล้วก็ขายเลย
ถึงสิบบาทคือปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลย
อย่าไปยื้อนะ เดี๋ยวเขาคืน
เฉดเฉดเฉดแก้มแก้มตกแต่งแก้มกรามคมคมตรงกลางสันกรามคมคมเออสันกรามคมคมมีตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ได้ปะ นี่อันนี้คือทรงผมทรงผม signature ป้าแจ๋วเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้
เอาสรุปว่าป้าแจ๋วจบ
นี่ทรงผม signature ป้าแจ๋วนะเขาต้องมีแบบความอย่างเงี้ย
เอลวิส
เอวิสไม่เดี๋ยวก่อนนะ ตาใส่แก้มมันจะหวานหวานหน่อยปะ
เอางี้ฝั่งเมื่อกี้เป็นสีเขียวเดี๋ยวพี่ระบายฝั่งพี่เป็นสีชมพู ต้นไม้พี่ก็เป็นสีชมพูด้วยแหละ
สวยงาม ลูกกระเดือกนี่มีลูกกระเดือก
เป็นคนละเอียดมีลูกกระเดือก
มีลูกกระเดือกนะเสียให้ด้วยเห็นไหมจะได้รู้ว่า จะได้รู้ว่าลูกกระเดือกมันแบบมันมันแทงขึ้นมาปักหน้าคนดูจริง
อุ้ยพระอาทิตย์อะไรมันถึงได้น่ารักขนาดนี้
หมอใช่หมอ
เนี่ยอู้สวย perfect จิตรกรรมตัวน้อย
พระอาทิตย์
อนุบาล KwanruetaiFanArtContest น้องไมกี้อสาม
อาทิตย์ พระ
เอ้ยน้องไมกี้อสองกับพี่ยาดาอสาม
อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
สวย
อ๋อแม่เขาฝากมาพรแม่
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหโอ้โห
เป็นไงไมกี้ฝีมือศิลปะของพี่ยดา
พี่ยะสวยละ
แต่
ไม่ต้องมีแต่
เราเอาความจริงมาพูดกันดีกว่า
แต่ทำไมแต่ทำไมเฮ้ยผมว่ากล้ามใหญ่ๆดีกว่านะผมว่าผมเป็นคนกล้ามใหญ่
ลำบึกไปกับเขานั้นไม่เห็นจะหล่อกับแฟนฉัน
เพราะว่าเป็นทหารไง อะไรอะไร อะไรคนไหน
ครูใหญ่มาตรวจการมาแล้วอืม
สวยไหมครับ
เหมือนไหมคะแม่เหมือนเอ้ยเหมือนพี่ไทยกับคุณฉัดไหม
ไมกี้ทำค่ะแม่
ลองละครโรแมนติก comedy อันนี้คือละครอะไรคะ
คน
ฮอลเลอร์
พิศวง
horror สยองขวัญ
สยองขวัญ
ได้ค่ะ
อันนี้ค้างคาวเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะนกค่ะอืม
ค้างคาว
นก
ก็เขาบอก สยองขวัญข้างคาวเข้าเลยไง
ค้างคาวกินกล้วย
ข้างคาวเข้าเลย
ข้าวกินกล้วยร้องไง
ไม่ค่อยกินกล้วยคืออะไร อุ้ยลืมเติมคิ้วให้พี่ยา
อุ้ย
อะไร
คิ้วคือใบหน้า
ไม่คิดไม่มีคิ้ว
ผมก็ไม่มีคิ้ว
ลุงพี่
ลืมคิ้ว เอาเอาเอาของพี่ก่อนเอาของพี่ก่อน
เดี๋ยวเติมให้
นี่คิ้วต้องสะดุ้งขึ้นเห็นไหมอ่า แล้วก็ค่อยๆขึ้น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 
เดี๋ยวเจอเลยคิ้วงอน เป็นไงล่ะหุยไมกี้ ไปอีก นี่
แป๊บนึงคิ้วมันเหมือนอันนี้เลยอะ
น่าเกลียดมาก
ผมขอผมขอปลูก
น่าเกลียดมากพี่แอม
ผมขอปลูกปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง
ไม่กล้าให้เขาเลยอะพูดจริงๆไมกี้ว่าอะไรแบบเนี้ย
รูปมันเป็นการวาดรูปแบบ Neo Expressionism
นี่ผมปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย
เพิ่มแก้มให้อีกนิดนึงอะ
เออ
กับปากด้วย
เออ เออ
แล้วอัดใกล้ละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใกล้ละใกล้ละ
ไมกี้มันชอบร้องไห้ต้องเติมน้ำตาให้ก่อน
อุ้ย
เติมน้ำตา
พี่ยาต้องนอน นอนน้ำลายไหล นอนน้ำลายไหลเฮ้ยเปลี่ยนเสื้อเลยเลอะเลอะแขน
เกลียด ไม กี
เลอะแขนด้วยอู้
้ นิสัยนะ
เลอะแขนอะ
ร้องไห้ไมกี้ร้องไห้
อุ้ย
ร้องไห้
ลงคอไปหมดแล้ว
อืม
ร้องไห้เหรอโอ้น่าสงสารจริงๆน้ำตาคลอเลย
น้ำตาคลอ
น้ำตาคลอ
ไม่กล้าให้เขาอะ
ให้ได้เดี๋ยวก่อนนี่นี่เดี๋ยวก่อนนะโงเฮงโงเฮง
โหเห็นอะไร
โงเฮงต้องติ่ง
หูเหรอ
ติ่งหูต้องติ่งหูต้องยาวเห็นไหม
น่าเกลียดไมกี้ก็ลืมมี
เอ้ยในนี้พี่ใส่ติ่งหู ใส่แบบใส่ตุ้มหู
ถูกต้อง
โอ้ โห
เดี๋ยวเราก็เฉลยนะว่า
โอ้โห
ได้เดี๋ยวเราเฉลยคนดูเขาจะรู้หรือเปล่าเนี่ย
อื้อหือ คือท้ออะเอาจริง
ไมกี้ลืมใส่แว่นนะ
เออ ไม่มีแว่นไม่มีแว่น นี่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 เอาอันนี้ไปใส่แว่น อย่าเอาแว่นดำนะเลยไม่เห็น
นี่แว่นดำ
ไม่ใช่ว่า
ขาแว่นขาแว่นก่อนขาแว่น
อ๋อขาวแว่นมา
พอลูกเออ
คือเป็นแว่นรุ่นแบบใส <laughs> เป็นแว่น
เดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ
เป็นแว่นไม่มีค่าสายตาเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่วาดเองอะ
โอ้ย ขโมยของ
เป็นแว่นทรงกลม
ถ่ายรูป เอ้ยวาดรูป 20นาทีบวกไปแล้ว
อืม
นี่โอ้ยเฮ้ยแล้วทำไมหัวเหมือนคนหัวขาดอย่างเงี้ย
ก็ป้าแจ๋วทำผมนี้ตลอดป้าแจ๋วป้าแจ๋วทำผมอย่างนี้ตลอด
มันดูแหว่งแหว่งอะ
มันว่าอย่างนี้ละในละครก็แบบ
เติมให้น้องหน่อย
โอ้โห
เหมือนคนหัวล้านตรงกลาง่
พี นี่คือแบบ
เอาเพิ่มสีดำให้
อันนี้คือแบบ
ถมถม
ผมดำโอ้ยเหนื่อยอ่ะเดี๋ยว
เสร็จยังจ๊ะเซ็นลายเซ็นยัง
เดี๋ยวก่อนขอเล่นไทยขอเล่นไทยมัน
วาดรูปเหนื่อยหรืออะไรเหนื่อย ตีกับพี่ยะเหนื่อย
รูปอะไรเนี่ย
ไหน เสร็จยังลูก
เซ็นก่อนเซ็นชื่อก่อนค่ะ
เดี๋ยวกัน เดี๋ยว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 ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแป๊บนึงขออีกขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงมันต้องมีต้องมีมันมีฟอนต์อยู่
เอาอะไรอีกอ่ะ อะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ววาดฟอนต์ด้วยกันแล้ว
ฮะ เขียนชื่อ อ๋ออ๋อ
นี่มันเหมือนลายเซ็นพี่เลยนะใช่ปะ
อืม ใช่ ขึ้นรถไปหลับแน่เลยวาดรูปเหนื่อย
โอ้
เออ
เซ็นชื่อดีกว่า
มันแบบมันร้อนๆมันอิ่มๆไง
สี
เสร็จแล้ว
มาเป็นชื่อ
ตรงไหนอะตรงนี้นะเมื่อกี้เซ็นนี้
ได้เฮ้ยแล้วผมต้องเอาสีอะไรอ่ะ
พี่แอม
เอาสีเขียวแล้วกัน
อุ้ย
ลงตรงนี้กันอืม
เอาใหม่ ดูดิเมื่อกี้ทำหนูเปื่อน
อะไรผมทำอะไร
เมื่อกี้ทำอันนี้สีเหลืองอะ
มีซ้ำด้วยเหรอมีซ้ำ
ซ้ำสีเดียว
ซ้ำสองสีเหรอ สีเดียวไม่เอางี้ผมมาสองสี
เสร็จแล้วค่ะ
แล
เลี้ย้
วอ่าโชว์สิลูก
ว ไม่กล้าถือเลยไม่ภูมิใจ
อันนี้คือคุณฉันกับขวัญฤทัย
และขวานไทยค่ะ
เวอร์ชั่นไมกี้กับยาดา แล้วก็มีคุณแม่คุณแม่
แม
ภูมิใจใน่ตัวลูกมาก
แม่ แล้วคือแม่เดินมาเราไปเลย
ไปเลย ไหนแล้วหนูหนูวาดจากรูปไหนหนูโชว์หนูโชว์สิลูกหนูโชว์
นี่ครับ
ให้คุณผู้ชมพิสูจน์กันไปเลยว่า เหมือนเป๊ะโอ้โหขนลุกเลยอะแยกไม่ออก
เหมือนเป๊ะ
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 โอเค
เหมือนเหมือนเป๊ะ
แฟนๆก็รอติดตามนะคะว่ารูปนี้เราจะมีวิธีการเล่นเกม ใครจะได้ไป โอเค